รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตอนที่ สิบสอง เรื่องโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน กับครูปริญญรัตน์ม้าทองค่ะ แต่ก่อนที่นักศึกษาจะได้ไปเรียนรู้ในเนื้อหานั้น ครูมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ที่จะแจ้งให้นักศึกษาทราบดังนี้ค่ะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเมื่อนักศึกษาได้เรียนรู้ในตอนที่ สิบสอง นี้แล้ว นักศึกษาจะสามารถ หนึ่ง อธิบายสมบัติชนิดประเภทการเกิด และประโยชน์ของโปรตีนได้ค่ะ สอง อธิบายสมบัติชนิดประเภทการเกิด และประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตได้ค่ะ สาม อธิบายสมบัติชนิดประเภทการเกิด และประโยชน์ของไขมันได้ค่ะมีขอบข่ายเนื้อหาอยู่จำนวน สาม เรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่ง โปรตีน เรื่องที่สอง คาร์โบไฮเดรต เรื่องที่สาม ไขมันค่ะ แต่ก่อนที่นักศึกษาจะได้ไปเรียนรู้ในเนื้อหานั้น ครูมีแบบทดสอบให้นักศึกษาได้ฝึกทำกันก่อนนะคะ นักศึกษาเตรียมสมุดปากกากันให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อใดคือสารอาหารที่ให้พลังงานมากที่สุด กอไก่ ไขมัน ขอไข่ โปรตีน คอควาย วิตามิน งองู คาร์โบไฮเดรต นักศึกษาเลือกข้อไหนดีคะ คำตอบก็คือ กอไก่ ไขมันค่ะ ข้อสอง ข้อใดคือสารละลายที่ใช้ทดสอบคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้ง กอไก่ สารละลายไนเตรต ขอไข่ สารละลายไอโอดีน คอควาย สารละลายเบเนดิกต์ งองู สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ นักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบ ข้อขอไข่สารละลายไอโอดีนค่ะ มาดูข้อสามกันต่อเลยนะคะ ข้อใดมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบกอไก่ไขมันขอไข่โปรตีนคอควายเกลือแร่งองูคาร์โบไฮเดรตนักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบขอไข่โปรตีนค่ะข้อสี่ข้อใดเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว กอไก่ซูโครส ขอไข่กลูโคส คอควายเลคโตสงองูมอลโทส นักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบ ขอไข่กลูโคสค่ะมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อห้า ข้อใดคือน้ำตาลโมเลกุลใหญ่ที่เก็บสะสมไว้ในกล้ามเนื้อ กอไก่แป้งขอไข่ลิกนินคอควายเซลลูโลสงองูไกลโคเจนนักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้ององูไกลโคเจนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษาหลังจากที่ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนมีใครได้คะแนนเต็มไหมคะหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนในเนื้อหาแล้วนะคะนักศึกษาจะได้กลับมาทำแบบทดสอบกันอีกครั้งนะคะครูอยากจะให้นักศึกษาตั้งใจรับชมกันนะคะนักศึกษาสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามภาพที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะซึ่งจะเป็นหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของสำนักงานกศน.และนักศึกษาจะได้เรียนไปพร้อมๆกับครูนะคะ นักศึกษาทราบกันไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานกันทุกวันนี้มีสารอาหารอะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้างถ้านักศึกษาอยากจะรู้คำตอบแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องโปรตีนค่ะโปรตีนเป็นสารประกอบที่มีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนและไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะ และนอกจากนี้โปรตีนบางชนิดอาจประกอบด้วยอะตอมของธาตุอื่นๆอีกเช่นกำมะถันเหล็กและฟอสฟอรัสเป็นต้น โดยทั่วไปในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีโปรตีนอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของน้ำหนักแห้งค่ะ โปรตีนสร้างขึ้นจากกรดอะมิโนหลายๆโมเลกุลมาเชื่อมต่อกันเป็นโพลิเมอร์ด้วยพันธะเพปไทด์ สมบัติของโปรตีน หนึ่ง ไม่ละลายน้ำ บางชนิดละลายน้ำได้เล็กน้อย สอง ขนาดโมเลกุลใหญ่มีมวลโมเลกุลมาก สาม สถานะของแข็ง สี่ เผาไหม้มีกลิ่นไหม้ ห้า มีไฮโดรลิซิส หก การทำลายธรรมชาติ โปรตีนบางชนิดเมื่อได้รับความร้อน หรือเติมตัวทำละลายอินทรีย์ บางชนิดจะทำให้โครงสร้างเปลี่ยนนะคะ จับตัวเป็นก้อนตกตะกอนค่ะ ลักษณะโครงสร้างของโปรตีน โปรตีนประกอบด้วยกรดอะมิโนมารวมกัน โดยใช้พันธะเพปไทด์เป็นตัวยึดกรดอะมิโน มีสูตรทั่วไปดังนี้ค่ะ
สูตรทั่วไปของโปรตีน ตามภาพที่นักศึกษาเห็น C คือคาร์บอน H คือไฮโดรเจน เอ็น เอช ทู คือหมู่อะมิโน ซี โอ โอ เอช คือหมู่คาร์บอกซิล R คือไฮโดรคาร์บอน หรือหมู่อื่นๆ กรดอะมิโนต่างชนิดกันจะแตกต่างกัน
ประเภทของโปรตีน การแบ่งประเภทของโปรตีน มีเกณฑ์การแบ่งแตกต่างกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง เกณฑ์การแบ่งตามหลักชีวเคมี สอง เกณฑ์การแบ่งตามหน้าที่ของโปรตีน สาม เกณฑ์การแบ่งตามหลักโภชนาการ สี่ เกณฑ์การแบ่งตามลักษณะโครงรูปทั้งโมเลกุลค่ะ หนึ่ง เกณฑ์การแบ่งตามหลักชีวเคมี หนึ่งจุดหนึ่ง โปรตีนเชิงเดี่ยว เป็นโปรตีนชนิดที่ไม่ซับซ้อน ประกอบด้วยกรดอะมิโนเพียงอย่างเดียว ไม่มีสารอื่นเจือปนอยู่เช่น เซรั่มออลบูมิน เป็นโปรตีนในน้ำเลือด เลกูมิน เป็นโปรตีนในเมล็ดถั่ว ไมโอซิน เป็นโปรตีนในกล้ามเนื้อ เลโตโกลบูมิน เป็นโปรตีนในข้าวสาลีค่ะ หนึ่งจุดสอง โปรตีนเชิงประกอบเป็นโปรตีนชนิดที่ซับซ้อนประกอบด้วยกรดอะมิโนและมีสารอื่นปนอยู่ด้วยเช่น ฟอสโฟโปรตีน เป็นโปรตีนที่มีฟอสเฟต ลิโปโปรตีน เป็นโปรตีนที่มีไขมันรวมอยู่ด้วย เช่นไข่แดง เยื่อหุ้มเซลล์ น้ำนม กลูโคโปรตีน เป็นโปรตีนที่ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต พบในน้ำลายค่ะ หนึ่งจุดสาม อนุพันธ์ของโปรตีน เป็นโปรตีนชนิดที่ได้จากการสลายตัวของโปรตีนเชิงเดี่ยว และโปรตีนเชิงประกอบ เช่น ไมโอแซน ได้จากไมโอซิน ซึ่งเป็นโปรตีนเชิงเดี่ยวในกล้ามเนื้อ สอง เกณฑ์การแบ่งตามหน้าที่ของโปรตีน สองจุดหนึ่ง โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้าง คือโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างของร่างกาย เช่น เยื่อหุ้มเซลล์ประกอบด้วยโปรตีนฝังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นไขมันไรโบโซม เป็นแหล่งที่มีการสังเคราะห์โปรตีน ประกอบด้วยโปรตีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ อาร์ เอ็น เอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอลลาเจนในกระดูก และเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน สองจุดสอง โปรตีนที่ทำหน้าที่ขนส่ง คือโปรตีนที่ทำหน้าที่ลำเลียงแก๊สออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ เช่น ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือด ทำหน้าที่นำออกซิเจนจากปอดไปส่งทั่วร่างกาย ทรานสเฟอรินในซีรั่ม ทำหน้าที่ขนส่งธาตุเหล็ก สองจุดสาม โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นเอนไซม์คือโปรตีนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเร่งปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกาย เช่น แคทาเลส เป็นเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนไดออกไซด์ ไลเปส เป็นเอนไซม์ของปฏิกิริยาการสลายลิพิด สองจุดสี่ โปรตีนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเคลื่อนไหว คือโปรตีนที่อยู่ในเซลล์ของกล้ามเนื้อ คือแอคตินและไมโอซิน สองจุดห้า โปรตีนที่ทำหน้าที่เก็บสะสม คือโปรตีนที่ทำหน้าที่สะสมอาหาร เช่น โอเวลบูมิน ในไข่ขาว เคซีอิน และเลคโตโกลบูมิน ในน้ำนม สองจุดหก โปรตีนที่ทำหน้าที่สารพิษ คือโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นสารมีพิษ พบทั้งในเชื้อโรคสัตว์และพืช เช่น พิษงู ซึ่งประกอบด้วยเอนไซม์ที่ย่อยพวกลิพิด สองจุดเจ็ด โปรตีนที่ทำหน้าที่ป้องกัน คือโปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันโรคให้กับร่างกาย เช่น อิมมูโนโกลบูลิน เป็นไกลโคโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่กำจัดสารหรือเชื้อโรคที่ผ่านเข้าสู่ร่างกาย สองจุดแปด โปรตีนที่ทำหน้าที่ควบคุม คือโปรตีนที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ในร่างกาย ได้แก่พวกฮอร์โมนต่างๆ เช่น อินซูลิน เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมเมตาบอลิซึมของกลูโคส พาราฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกาย โกรทฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย สาม เกณฑ์การแบ่งตามหลักโภชนาการ สามจุดหนึ่ง โปรตีนประเภทสมบูรณ์ คือโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทุกตัว สามารถนำมาสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่นม เป็นต้นค่ะ สามจุดสอง โปรตีนประเภทไม่สมบูรณ์ คือโปรตีนที่มีกรดอะมิโน ชนิดจำเป็นต่อร่างกายไม่ครบทุกตัว ซึ่งร่างกายนำมาสร้างหรือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ไม่ดี ส่วนใหญ่เป็นโปรตีนจากพืชค่ะ สี่ เกณฑ์การแบ่งตามลักษณะโครงรูปทั้งโมเลกุล สี่จุดหนึ่ง โปรตีนลักษณะแบบเส้นใย เป็นโปรตีนที่ไม่มีโมเลกุล มีลักษณะเป็นเส้นยาว สายโพลิเมอร์จะเรียงตัวกันเป็นระเบียบ มีความแข็งแรง เหนียว ยืดหยุ่นได้มาก และมักจะไม่ละลายน้ำ เช่น โปรตีนในเส้นผม โปรตีนในเส้นขนค่ะ สี่จุดสอง โปรตีนมีลักษณะเป็นก้อน เป็นโปรตีนที่มีสายพอลีเพปไทด์พันไปมาและอัดแน่น ทำให้มีลักษณะเป็นก้อน บางส่วนของสายเพปไทด์อาจทบกันอย่างเป็นระเบียบ หรือมีลักษณะเป็นเกลียวหรือเป็นแผ่น เช่นโปรตีนพวกเอนไซม์ โปรตีนพวกฮีโมโกลบิน โปรตีนพวกฮอร์โมน โปรตีนที่อยู่ใกล้กล้ามเนื้อเป็นต้นค่ะ
ความสำคัญของสารอาหารประเภทโปรตีนต่อสิ่งมีชีวิต หนึ่ง ให้พลังงานประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลแคลอรี่ สอง เป็นส่วนประกอบของเซลล์ สาม เป็นโครงสร้างของผิวหนัง เส้นผม และขน สี่ ช่วยในการเจริญเติบโต ห้า ช่วยในการหดตัวของกล้ามเนื้อ หก เป็นสารที่ทำหน้าที่สำคัญต่างๆในร่างกาย เจ็ด สามารถเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตและไขมันได้
มาถึงเรื่องที่สองนะคะ คือเรื่องคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่เป็นแหล่งให้พลังงาน และคาร์บอนที่สำคัญของสิ่งมีชีวิต เพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิต และสร้างสารอื่นๆต่อไปค่ะ โมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตประกอบด้วยอะตอมของธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน โดยมีอัตราส่วนของอะตอมไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเท่ากับ สองต่อหนึ่ง ค่ะ
สมบัติของคาร์โบไฮเดรตจัดเป็นพวกพอลีไฮดรอกซิล คาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยแป้งและน้ำตาล น้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเล็ก มักเรียกลงท้ายชื่อด้วยโอส เช่น กลูโคส มอลโทส แป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลใหญ่ ได้แก่ ไกลโคเจน เซลลูโลส สามารถสะสมในร่างกายของคนและสัตว์ในรูปของไกลโคเจน ส่วนใหญ่เก็บสะสมไว้ที่ตับและกล้ามเนื้อ แป้งสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ โดยใช้เอนไซม์ที่มีอยู่ในน้ำลาย สูตรทั่วไปของคาร์โบไฮเดรตคือ ซี เอช ทู โอ วงเล็บ เอ็น เอ็น คือจำนวนคาร์บอนอะตอม
ประเภทของคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตแบ่งออกเป็นสามพวกใหญ่ๆคือ หนึ่ง น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือโมโนแซคคาไรด์ สอง โอลิโกแซคคาไรด์ สาม พอลีแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลใหญ่ค่ะ หนึ่ง น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือโมโนแซคคาไรด์เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีขนาดเล็กที่สุด เป็นโมเลกุลสายเดี่ยวต่อกันเป็นลูกโซ่ยาว ไม่แตกกิ่งหรือแขนง ประกอบด้วยอะตอมของคาร์บอนตั้งแต่ สามถึงเจ็ด อะตอม มีสูตรโครงสร้างทั่วไปคือ ซี เอช ทู โอ วงเล็บ N โดย N แสดงจำนวนคาร์บอนอะตอมที่รู้จักกันทั่วๆไป เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีคาร์บอน หก อะตอม เช่น กลูโคส กาแลคโทส และฟรักโทสค่ะ เรามาดูน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่ควรรู้จักได้แก่ กลูโคส พบในผักและผลไม้ทั่วไป ฟรักโตส พบในผลไม้ น้ำผึ้ง สายรก น้ำอสุจิ กาแลคโทส เป็นน้ำตาลที่ไม่พบในธรรมชาติ แต่ได้จากการสลายตัวของน้ำตาลแลคโทส เมื่อน้ำตาลแลคโทส ซึ่งเป็นน้ำตาลในนม ถูกย่อยจะได้น้ำตาลแกแลคโทส และกลูโคส เป็นส่วนประกอบสำคัญในไกลโคลิปิดของเนื้อเยื่อประสาท ไรโบส เป็นน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบโครงสร้างของกรดไรโบนิวคลีอิก หรือ อาร์ เอ็น เอ ดีออกซีไรโบส เป็นน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบโครงสร้างของกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก หรือ ดี เอ็น เอ ไรบูโรส เป็นน้ำตาลที่มีความสำคัญในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช โดยทำหน้าที่รับคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงปฏิกิริยาที่ไม่ใช้แสง สอง โอลิโกแซคคาไรด์เกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตั้งแต่ สองถึงสิบ โมเลกุล มารวมกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก มีสูตรทางเคมีคือ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด โอลิโกแซคคาไรด์ที่พบมากที่สุดในธรรมชาติคือ ไดแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ น้ำตาลโมเลกุลคู่ที่พบมากที่สุดในธรรมชาติได้แก่ ซูโครส แต่ละโมเลกุลประกอบด้วยกลูโคสและฟรักโตสอย่างละหนึ่งโมเลกุล ซูโครสมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวละลายน้ำได้ดี และมีรสหวาน แลคโตสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ซึ่งแต่ละโมเลกุลประกอบด้วยกลูโคสและกาแลคโตสอย่างละหนึ่งโมเลกุล มอลโทสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ซึ่งแต่ละโมเลกุลประกอบด้วยกลูโคสสองโมเลกุลมารวมตัวกัน เป็นน้ำตาลที่ละลายน้ำได้ดี แต่ความหวานไม่มากนัก เป็นน้ำตาลที่พบในธัญพืชค่ะ เซลโลไบโอสเป็นน้ำตาลโมเลกุลที่ไม่มีรูปอิสระในธรรมชาติและไม่เป็นประโยชน์ต่อคนได้จากการย่อยสลายเซลลูโลสค่ะ สาม พอลีแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลใหญ่เกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหลายๆโมเลกุลมารวมกันตั้งแต่ สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพัน โมเลกุลนะคะ โดยต่อกันเป็นสายยาวๆ บางชนิดเป็นสายโซ่ยาวตรง บางชนิดมีกิ่งก้านแยกออกไป พอลีแซคคาไรด์แตกต่างกันที่ชนิดและจำนวนของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่เป็นองค์ประกอบค่ะ พอลีแซคคาไรด์ที่พบมากที่สุดได้แก่แป้ง เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พืชสามารถสังเคราะห์ได้ และสะสมในส่วนต่างๆของพืชชั้นสูง ไกลโคเจน เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่สะสมในเซลล์ของกล้ามเนื้อลาย และเซลล์ตับ เซลลูโลส เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผนังเซลล์พืช ไคทิน เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พบในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ไคทินจะเป็นส่วนที่เป็นเปลือกแข็งหุ้มตัวสัตว์ เช่น กระดองปู เปลือกกุ้ง เป็นต้นค่ะ เฮปาริน เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พบในปอด ตับ ม้าม ผนังเส้นเลือด เฮปาริน เป็นสารที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัวค่ะ ลิกนิน เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พบในเนื้อเยื่อพืช มีความแข็งแรง โดยจะสะสมตามผนังเซลล์พืชค่ะ เพคติน เป็นพอลีแซคคาไรด์ที่พบในผลไม้ มีลักษณะคล้ายวุ้น ประกอบด้วยโมเลกุลของกาแลคโทส หลายๆโมเลกุลมารวมกัน พบในผนังเซลล์พืช เปลือกผลไม้ต่างๆ เช่น ส้ม มะนาว เป็นต้นค่ะ
ความสำคัญของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตต่อสิ่งมีชีวิต หนึ่ง ให้พลังงานประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลแคลอรี่ สอง สังเคราะห์เป็นสารในรูปไกลโคเจน สาม เป็นส่วนประกอบของเซลล์ สี่ ควบคุมเมตาบอลิซึมของไขมันและโปรตีน ห้า สร้างสารบางชนิดในร่างกาย หก ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้เล็ก
มาถึงเรื่องที่สามแล้วนะคะนักศึกษา คือเรื่องไขมันค่ะ ไขมันหรือแฟตหรือลิพิด เป็นสารอินทรีย์ที่ไม่ละลายน้ำ แต่ละลายได้ดีในตัวทำละลายอินทรีย์ค่ะ ไขมันประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนค่ะ สมบัติของไขมัน ไขมันและน้ำมันไม่ละลายน้ำละลายได้ดีในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้ว เช่นเฮกเซน ไขมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำ แต่มีความหนาแน่นสูงกว่าเอทานอล ไขมันและน้ำมันเกิดกลิ่นหืดได้ โดยน้ำมันจะเกิดได้ง่ายกว่า เพราะเกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนได้ง่ายกว่า ในกรณีที่มีคาร์บอนอะตอมเท่ากัน การเผาไหม้น้ำมันจะมีเขม่ามากกว่าการเผาไหม้ไขมัน ไขมันมีลักษณะเป็นของแข็งที่อ่อน แต่น้ำมันเป็นของเหลว ต่อมาเราจะมาดูองค์ประกอบของไขมันนะคะ ไขมันทุกชนิดมีส่วนประกอบสำคัญสองส่วน คือกรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ
องค์ประกอบของไขมัน หนึ่ง กรดไขมัน หรือ fatty acid มีสูตรทั่วไปดังภาพที่นักศึกษาเห็นนะคะ C double bond O O H คือหมู่คาร์บอกซิล R คือหมู่ไฮโดรคาร์บอนที่ประกอบด้วยคาร์บอนกับไฮโดรเจน ซึ่งมีจำนวนแตกต่างกันไปตามชนิดของกรดไขมัน ดังนั้นกรดไขมันมีอยู่มากมายหลายชนิด แต่ละชนิดมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนและไฮโดรเจนใน R แตกต่างกัน เช่น R ของกรดปามิติกมีคาร์บอน สิบห้า อะตอม และไฮโดรเจน สามสิบเอ็ด อะตอม R ของกรดไรโนเลอิกมีคาร์บอน สิบเจ็ด อะตอม และไฮโดรเจน สามสิบเอ็ด อะตอม
สอง กลีเซอรอล เป็นแอลกอฮอล์รูปหนึ่ง มีสูตรโครงสร้างดังนี้นะคะ ตามภาพที่นักศึกษาเห็นนะคะ ต่อมาครูจะพานักศึกษาไปรู้จักกับประเภทของไขมันนะคะ ประเภทของไขมัน แบ่งได้เป็น หนึ่ง ไขมันธรรมดา สอง ไขมันเชิงประกอบค่ะ ความสำคัญของสารอาหารประเภทไขมันต่อสิ่งมีชีวิต หนึ่ง ให้พลังงานประมาณ เก้าจุดหนึ่ง กิโลแคลอรี่ สอง ให้กรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย สาม ช่วยในการดูดซึมวิตามิน A D E K สี่ ช่วยยึดอวัยวะภายใน ห้า เป็นฉนวนป้องกันความร้อน หก เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์ เจ็ด ควบคุมเมตาบอลิซึมของเซลล์ ต่อมาครูจะพานักศึกษาไปรู้จักกับการทดสอบสารอาหารนะคะ เริ่มจากสารอาหารประเภทโปรตีน ทดสอบกับสารละลายไบยูเรตหรือคอปเปอร์ซัลเฟตในโซเดียมไฮดรอกไซด์ สีก่อนการทดลองจะเป็นสีฟ้านะคะ หลังการทดลองเปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะ เช่น นำไข่ขาวไปทดสอบกับสารละลายไบยูเรต สีก่อนการทดลองไม่มีสีคือสีใสนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแสดงว่าไข่ขาวมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบค่ะ ต่อมาจะเป็นการทดสอบสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตมีแป้งและน้ำตาลนะคะ สารอาหารที่มีแป้งทดสอบกับสารละลายไอโอดีน สีก่อนการทดลองจะเป็นสีน้ำตาล ผลการเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำเงินแกมม่วงค่ะ การทดสอบน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เช่นน้ำตาลกลูโคส เมื่อละลายน้ำแล้วนำไปทดสอบกับสารละลายเบเนดิกต์และนำไปต้ม สีของสารจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นส้มตะกอนแดงอิฐค่ะ ต่อมาเป็นการทดสอบสารอาหารประเภทไขมัน วิธีการทดสอบนะคะนำน้ำมันพืชหยดใส่กระดาษสีขาวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันแล้วนะคะ ครูหวังว่านักศึกษาจะทำแบบทดสอบได้นะคะ นักศึกษาเตรียมพร้อมกันให้ดีนะคะ เตรียมสมุดปากกาพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นโปรตีน กอไก่ แป้งมัน ขอไข่ ไข่ขาว คอควาย น้ำมันพืช งองู น้ำตาลกลูโคส นักศึกษาเลือกข้อไหนดีคะ คำตอบ ขอไข่ ไข่ขาวค่ะ ข้อสอง ข้อใดคือสารละลายที่ใช้ในการทดสอบน้ำตาลกลูโคส กอไก่ สารละลายไอโอดีน ขอไข่ สารละลายไนเตรต คอควาย สารละลายเบเนดิกต์ งองู สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ นักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบก็คือ ข้อคอควาย สารละลายเบเนดิกต์ค่ะ ข้อสาม ข้อใดเป็นองค์ประกอบของไขมัน กอไก่ ไขมันกับกลูโคส ขอไข่ อะมิโนกับไขมัน คอควาย กลีเซอรอล และกลูโคส งองู กรดไขมัน และกลีเซอรอล นักศึกษาเลือกตอบข้อไหนดีคะ คำตอบก็คือ งองูค่ะ กรดไขมันและกลีเซอรอลค่ะ มาถึงข้อสี่นะคะ ข้อใดคือสารอาหารที่ช่วยสร้างเซลล์และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย กอไก่ เนื้อสัตว์ ไข่นม ขอไข่ แป้ง กลูโคส ไขมัน คอควาย น้ำมันพืช เผือกมัน งองู ผักสีเขียว ฟักทอง ข้าวโพด นักศึกษาเลือกข้อไหนคะ คำตอบ กอไก่ เนื้อสัตว์ ไข่นม ซึ่งเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักศึกษา นั่นคือข้อที่ห้าค่ะ กระดองปูมีโพลีแซคคาไรด์ชนิดใด กอไก่ แป้ง ขอไข่ ไคทิน คอควาย เซลลูโลส งองู ไกลโคเจน นักศึกษาเลือกตอบข้อไหนดีคะ คำตอบก็คือ ขอไข่ ไคทินค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในตอนที่ สิบสอง เรื่องโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ครูหวังว่านักศึกษาจะกลับไปทบทวนในหนังสือเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักศึกษาสามารถสแกน คิว อาร์ Code หนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ของสำนักงานกศน ได้ตามภาพที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ครูขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนในเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ ในตอนที่ สิบสาม เรื่องปิโตรเลียมและพอลิเมอร์ค่ะ สำหรับตอนนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ